ครับ สวัสดีครับทุกคนที่ติดตาม เกี่ยวกับข้อมูลของโปรแกรม ดีบีฟอร์ม พลัส นะครับ ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ตั้งแต่ข้อมูลพื้นฐาน ตั้งแต่ข้อมูลของลูกค้า ข้อมูลสินค้า ข้อมูลซัพพลายเออร์ และข้อมูลพนักงาน อันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานที่ เราสามารถที่จะกรอกลงไปนะครับ จนถึงตอนนี้ก็คือเรามา ในส่วนของเอกสารเกี่ยวกับใบส่งของทับใบแจ้งหนี้นะครับ ซึ่งในใบส่งของทับใบแจ้งหนี้เนี่ย ก็จะมีข้อมูลในเรื่องของรหัสลูกค้าสินค้าเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออยู่ในส่วนของการขายนะครับ การขายเนี่ย ข้อมูล ของสินค้ากับลูกค้าเนี่ยมีความจำเป็นนะครับ เพราะเวลาเราขายหรือเราส่งของ ใบแจ้งหนี้เนี่ยเราก็ขายสินค้าหรือบริการให้กับลูกค้า ส่วน สินค้าเองนะครับ ถ้าเรามีระบบสต็อกของเราที่เราทำไว้ การตัดสต็อกอัตโนมัติเนี่ยนะครับ ในส่วนนี้หากเราส่งของตัดออกจากสต็อกก็จะไปทำการ ลดจำนวนของสินค้าที่เราขายหรือบริการออกไปจากสต็อกนะครับ ในใบส่งของทับใบแจ้งหนี้นะครับ ก็คือจะเป็นส่วนการ ขายที่เราให้เครดิตกับลูกค้านะครับ เราให้เครดิตกับลูกค้า เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ที่ติดตามอยู่เป็นประจำ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่เข้ามาเจอคลิปนะครับ ก็แนะนำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับโปรแกรม ดีบีฟอร์ม พลัส เป็นโปรแกรม ระบบ สร้างระบบนะครับ สร้างระบบให้กับธุรกิจ แล้วก็สร้างรูปแบบฟอร์ม ได้ทุกรูปแบบนะครับ ให้ตรงจุดกับธุรกิจพร้อมกับมีเงื่อนไข แล้วก็ในส่วนของ เมื่อเราสร้างระบบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หากมีการ ปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนเงื่อนไข หรือปรับปรุง ใน โปรแกรม ดีบีฟอร์ม เนี่ยเราสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของแบบฟอร์ม ในเรื่องของข้อมูลได้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติเด่น เพราะว่าตัวโปรแกรมมีความยืดหยุ่น ในการปรับเปลี่ยนทั้งข้อมูลและก็เรื่องของแบบฟอร์มหรือรูปแบบนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของใบส่งของทับใบแจ้งหนี้นะครับ ผมจะกรอกข้อมูลนะครับ พร้อมกับอธิบายในเรื่องของ ขั้นตอนหรือเทคนิคต่างๆนะครับ เช่นเดียวกับหลายๆ หลาย ๆ คลิปนะครับ แต่อยู่ในส่วนของเอกสารคนละชนิดข้อมูลที่ ทุกท่านดูที่ติดตามกันมา อาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ อาจจะมีความแตกต่างกัน แต่ฟังก์ชันของโปรแกรมนะครับ เกี่ยวกับ hotkey ต่างๆเนี่ยยังใช้เหมือนเดิม ฉะนั้นผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้เพียงครั้งเดียว แล้วก็สามารถที่จะใช้ในรูปแบบฟอร์ม เกี่ยวกับแฟ้มข้อมูลต่างๆเนี่ยได้หมดเลย ฉะนั้นเนี่ยเรา ทำให้ผู้ใช้เนี่ยใช้ง่ายนะครับ ใช้ง่าย โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันนะครับในเรื่องของ ใบส่งของทับใบแจ้งหนี้เลขที่นะโปรแกรมก็สามารถ running number ได้นะครับ แต่นี้ผมจะ กรอกใช้วิธีการกรอกข้อมูลนะครับ เลขที่เราก็สามารถที่จะกำหนด ได้นะครับว่า เราจะใช้เลขกี่หลัก แล้วก็เริ่มต้นด้วย เลขที่บิลอย่างไร อันนี้เรากำหนดได้นะครับ หลังจากเรากำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กด enter นะครับ ไปที่วันที่ก็แค่กด enter ผ่าน ก็วันที่ปัจจุบันก็ขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง ในใบนี้เนี่ยเรามีการให้เครดิต กับ ลูกค้านะครับ ในช่องของเครดิตเนี่ยก็คือเป็นจำนวนวันที่เราให้นะครับ อาจจะเป็น 15 วัน 30 วัน 60 วันนะครับ อันนี้เราก็ระบุลงไปได้ นะครับ โอเค อันนี้ผมจะกรอกลงไป 30 วันนะครับ หลังจากเรากรอกตัวเลขลงไปแล้วกด enter นะครับ วันที่ครบกำหนดก็จะนับให้เราเองอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถจะเลือกในเรื่องของพนักงานขาย เราสามารถจะระบุแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับ พนักงานขายมีการเปลี่ยนแปลง ยกเลิกได้เพิ่มได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ รหัสของลูกค้านะครับ ตรงนี้ผมจะเสริมในเรื่องของข้อมูลนิดนึงนะครับ ว่าการที่เราจะกด F8 list ได้เนี่ยนะครับ ให้สังเกตในเรื่องของ F8 list เมนูด้านบนนะครับ ที่เขียนว่า F8 list ตรงนี้ ถ้าเกิดว่า เราจะใช้ฟังก์ชันปุ่ม F8 list เนี่ยได้นะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของ index กับ key นะครับของแฟ้มข้อมูลแต่ละแฟ้มข้อมูล ถ้าเกิดว่า cursor นะครับ cursor ไปอยู่ที่ field อื่นๆนะครับ ถ้าเรา ไม่สามารถที่จะใช้ปุ่ม F8 list ได้เนี่ย ให้สังเกตดูว่า ปุ่ม F8 list เนี่ยจะไม่สามารถที่จะทำงานได้นะฮะก็คือสี ของปุ่มเนี่ยจะจางลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราอยู่ที่รหัสลูกค้าหรืออยู่ที่รหัสของสินค้านะครับ ก็คือเป็นตัว Index ของแต่ละแฟ้มข้อมูลเนี่ย F8 list สามารถใช้ได้นะครับไหมฮะ เนี่ยผมจะกดให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ สังเกตดูนะครับ สังเกตที่ F8 list นี้ รหัสหรือเลขที่บิลกดได้นะครับ ถ้าเป็นสีเข้ม รหัสของลูกค้ากดได้นะครับ รหัสของสินค้ากดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ที่ field อื่น อย่างเช่นอยู่ที่ชื่อนะเห็นไหมครับ F8 list เนี่ยปุ่ม F8 list ก็จะไม่ทำงาน เราไม่สามารถที่จะเรียกดูข้อมูลจากแฟ้มข้อมูลอื่นได้นะครับ โอเค ทีนี้ผมให้ cursor อยู่ที่รหัสของลูกค้านะครับ แล้วก็กดจะดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลของลูกค้ามานะครับ เราจะคีย์รหัสก็ได้นะครับ ตรงนี้คีย์รหัสก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของลูกค้านะครับ เรามีเงื่อนไขนิดนึงในโปรแกรมในระบบเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดในเรื่องของวงเงินในการให้เครดิตของลูกค้าแต่ละรายได้นะครับ เมื่อเราคีย์รหัสของลูกค้านะครับ คีย์รหัสของลูกค้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้ตัวเลขวงเงินที่เราให้เครดิต ก็สามารถที่จะปรากฏขึ้นมาทันทีให้เรารู้นะครับ แล้วก็วงเงินที่เราขายในแต่ละบิลเนี่ยจะทำการเขาเรียกว่าทำการหักลบเองอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างก็คือในเรื่องของรหัสลูกค้ารหัสลูกค้ารายนี้จะมีวงเงินเครดิตอยู่ 78,500 นะครับ ในขณะที่ออกบิลเนี่ยยอดก็ยังขึ้นอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราขายสินค้านะครับ เดี๋ยวผมจะคีย์รหัสสินค้าหรือสแกนรหัสสินค้าเข้าไปนะครับ เดี๋ยวยอดคงเหลือก็จะหักลบลงไปเรื่อยๆนะครับ ทุกท่านสังเกตดูนะครับ ตรงนี้นะครับหากใครใช้ตัวสแกนบาร์โค้ดนะครับ ก็คือภาษานะครับให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าตัวสแกนบาร์โค้ดเนี่ยมันจะแปลงออกมาเป็นตัวเลข ถ้าเราเลือกแป้นพิมพ์ภาษาไทยอยู่นะครับ ก็จะออกมาเป็นตัวขยะนะครับ ซึ่งโปรแกรมไม่สามารถที่จะอ่านได้นะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สแกนรหัสลงไปนะครับ หลังจากที่เราสแกนรหัสลงไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ยอดคงเหลือขณะที่ออกบิลนะครับ จากเมื่อกี้เนี่ยเครดิตอยู่ที่ 38,500 นะครับ ตอนนี้หากลูกค้าซื้อสินค้าหรือใช้งานบริการต่างๆเนี่ยวงเงินเท่าไหร่ก็จะหักลบเองอัตโนมัติเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ จ่ายไป 18,000 นะครับ เหลืออยู่ที่ 60,500 นะครับหากมีการสั่งซื้อสินค้าอีกนะครับ เป็นสินค้ารายอื่น ก็สามารถที่จะสแกนลงไปนะครับ ยอดก็จะหักลบลงไปเรื่อยๆนะครับหักลบไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะสแกนรหัสสินค้านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือ ยอดเหลืออยู่ที่ 40,000 แล้วนะครับ 40,000 ก็คือ บิลนี้ลูกค้าได้สั่งซื้อสินค้านะครับ ที่เราให้เครดิต 30 วันเนี่ยเป็นยอด 38,500 นะครับ ก็เมื่อเรากดบันทึกนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะกดบันทึก เดี๋ยวผมจะ preview ให้ดูก่อนนะครับ โอเค อันนี้ผม preview เพื่อตรวจสอบก่อนที่เราจะสั่งพิมพ์นะครับ ซึ่งรูปแบบฟอร์มเนี่ยเราสามารถที่จะ เพิ่มในเรื่องของค่าคงที่หรือสีสันลงไปได้สำหรับ ผู้ที่ใช้เครื่องปริ้นเกี่ยวกับพิมพ์สีได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น dot ที่เป็นสีดำอย่างเดียว นะครับ หรือเลเซอร์ก็จะออกมาเป็นโทนดำหรือโทนเทานะครับ โอเค ทีนี้เนี่ย ผมจะทำการบันทึกข้อมูลนะครับทำการบันทึกข้อมูล แล้วผมจะ เปิดบิลอีกบิลหนึ่งที่ลูกค้าคนเดิมเนี่ยซื้อสินค้านะครับ สมมุติว่า เป็นบิลใบที่ 2 บิลนี้ผมบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบันทึกเรียบร้อย มีข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ผมนึกได้พอดีว่า หากเรากรอกข้อมูลลงไปนะครับ cursor อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่ field ใดก็แล้วแต่ ถ้าเรากดบันทึกนะครับ cursor ก็จะวิ่งไปที่เลขที่ อันนี้ให้เราทราบนะครับว่า บิลนี้ได้ทำการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้สังเกต cursor นะครับ นี่พอผมกดบันทึกนะครับ cursor ก็จะวิ่งไปที่เลขที่ แสดงว่าบิลนี้เราได้ทำการบันทึกเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าหากว่า เรามีการเพิ่มเติมข้อมูลนะครับ เพิ่มเติมข้อมูลในกรณีนี้นะครับ เพิ่มเติมรายการสินค้าลงไปอีกนะครับ และก็เรา ปิดโปรแกรม นะครับปิดโปรแกรมเนี่ย โดยที่ยังไม่ได้บันทึกนะครับปิดโปรแกรม โปรแกรมก็จะถามทันทีนะครับว่าต้องการที่จะเก็บค่าใน record นี้หรือไม่หรือว่า ข้อมูลทั้งหมดที่เราทำในบิลนี้เราต้องการจะบันทึกหรือไม่นะครับถ้าตอบใช่นะครับ โปรแกรมก็จะปิดทันทีนะครับจะปิดทันทีพร้อมกับบันทึกให้เราถ้าไม่ใช่นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็คือเราจะไม่บันทึกนะครับหรือถ้าเราต้องการที่จะทำงานต่อนะครับเราก็กดยกเลิกนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำงานต่อได้หมายถึงว่าอาจจะเพิ่มรายการสินค้า เข้าไปได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนในการทำงานนะครับหลังจากนั้น เมื่อเราเคลียร์รายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับข้อมูลถูกต้องแล้วลูกค้าสั่งซื้อสินค้า ทุกรายการตามที่ต้องการแล้วเราก็สามารถที่จะสั่งปริ้นก่อนก็ได้หรือจะบันทึกแล้วปริ้นก็ได้นะครับโอเคผมจะบันทึกนะครับเดี๋ยว cursor ก็จะวิ่งไปที่เลขที่นะครับก็คือยืนยันให้เรารู้ว่าบันทึกเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นผมจะคีย์ เลข เอกสารหรือใบส่งของเนี่ยใบที่2ลงไปนะครับ เดี๋ยวยอดของเราตอนนี้จะเหลืออยู่ที่ 36,500 นะครับ โอเคอันนี้คือบิลใบถัดไปแล้วนะครับ กด enter อันนี้อ่ะให้เครดิต 20 วันอ่ะพนักงานนะครับ แล้วก็ลูกค้าคนเดิมนะครับลูกค้าคนเดิม นะครับเห็นไหมครับ ยอดเงิน ที่เราให้เครดิตว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ก็จะขึ้นมาทันทีนะครับพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย นะฮะในลูกค้ารายนี้ถ้าเกิดเขาสั่งซื้อสินค้า เหมือนเดิมนะครับสั่งซื้อสินค้าเราก็สแกนเข้าไป นะครับ ก็จะทำการหักลบอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า ลูกค้ารายนี้จะยอดเงินเนี่ย ลงมา จนหมดนะครับแล้วเราสามารถที่จะไปเพิ่มวงเงินใหม่ได้ในแต่ละรอบที่เราให้เครดิตนะครับ โอเคนะครับคิดว่า เทคนิคต่างๆหรือเงื่อนไขต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะไปปรับให้เข้ากับธุรกิจของเราได้นะครับอาจจะเป็นเคล็ดลับเทคนิคนะครับ ทำให้การทำงานหรือข้อมูลของเราเนี่ย ดูง่ายขึ้นนะครับมีข้อมูลที่ครบขึ้น พร้อมกับมีเงื่อนไข ให้กับลูกค้าเพื่อตรวจสอบนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ รายละเอียดอื่นๆก็คงไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าฟังก์ชันอย่างที่บอกก็คือใช้งานเหมือนกันหมดเลยนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นในเรื่องของโครงสร้างนะครับโครงสร้างหรือ เกี่ยวกับ field ต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เอาไว้ในอนาคตผมอาจจะมีการมาสอนในเรื่องของการสร้างแบบฟอร์มนะครับ หากใครสนใจนะครับในเรื่องของการสร้างระบบหรือการสร้างแบบฟอร์ม หรือต้องการให้สร้างแบบฟอร์มตามที่เรามีอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะส่งรูปแบบฟอร์มมาได้นะครับ ส่งข้อความมาได้ แล้วก็หากใครมีคำถามในเรื่องของข้อมูลของโปรแกรมนะครับ หรือต้องการดูตัวอย่าง ในรูปแบบต่างๆ ก็สามารถที่จะ ส่งข้อความมาได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือจะโทรมาปรึกษาก็ได้นะครับ ว่ารูปแบบต่างๆ นี้สามารถที่จะสร้างระบบให้กับธุรกิจเราได้ไหมนะครับ หรือเราจะสร้าง ออกแบบ ในเรื่องของแบบฟอร์ม ให้กับธุรกิจเราแบบ เฉพาะเจาะจงก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่า ได้แบ่งปันข้อมูลให้กับทุกคนนะครับ พอสมควรนะครับ ก็เอาไว้ทุกคนไว้ติดตามในคลิปถัดไปเกี่ยวกับ บิลใบเสร็จ ทับใบกำกับภาษีนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเข้าไปสู่ในเรื่องของที่มีภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ อันนี้ผมจะ ก่อนหน้านี้ก็จะทำรูปแบบบิลที่ ยังไม่มีพวกแวตเข้ามานะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของเกี่ยวกับสต็อกสินค้าที่สามารถที่จะสร้างได้มากกว่า 2 สต็อกนะครับในโปรแกรมเดียว โอเคนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝาก ทุกคนแชร์ข้อมูลดีๆ เหล่านี้นะครับ ส่งต่อเพื่อนๆของเราที่ทำธุรกิจ เผื่อว่าอาจจะมีบางท่านที่ใช้โปรแกรมหรือใช้ระบบ manual อยู่ ก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับ ให้ นำเกี่ยวกับโปรแกรมหรือระบบ คอมพิวเตอร์ โปรแกรม จัดการด้านข้อมูลเนี่ยไปใช้ในธุรกิจทำให้ธุรกิจของเราเนี่ย สามารถที่จะ ตรวจสอบข้อมูลได้ มีรูปแบบแบบฟอร์มเป็นของธุรกิจเราเองนะครับ แล้วก็ ข้อมูลก็เป็นระบบระเบียบค้นหาง่ายนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับผม